ขั้นตอนการอัปเกรดซอฟต์แวร์เวอร์ชันกล่องรับสัญญาณ CTH รุ่น N8770C ด้วยตนเอง กดปุ่มเมนูที่รีโมทคอนโทรลเพื่อเข้าสู่หน้าจอเมนูหลัก กดปุ่มทางขวาไปยังเมนูตั้งค่า แล้วกดปุ่มโอเค กดปุ่มลงไปยังหัวข้อข้อมูล แล้วกดปุ่มโอเค เลือกหัวข้อข้อมูล CA แล้วกดปุ่มโอเค กดปุ่มลงเลือกหัวข้ออัปเกรด OTA แล้วกดปุ่มโอเค จากนั้นกล่องรับสัญญาณจะทำการรีบูตตัวเครื่องโดยอัตโนมัติ เพื่อเข้าสู่หน้าจอการอัปเกรดซอฟต์แวร์ เครื่องจะเริ่มทำการอัปเกรดซอฟต์แวร์โดยอัตโนมัติ โดยจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที จากนั้นกล่องรับสัญญาณจะทำการรีบูตตัวเครื่องอีกครั้ง และทำการค้นหาช่องรายการจาก CTH โดยอัตโนมัติ เมื่อค้นหาช่องรายการเสร็จเรียบร้อย กดปุ่มโอเค จากนั้นสามารถรับชมรายการคุณภาพจาก CTH ได้ทันที